สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ เรามีวิธีนะครับที่จะมาแนะนำนะครับสำหรับ ใครที่เผลอโอนเงินให้กับแก๊งมิจฉาชีพนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินผิดบัญชีนะครับ วิธีที่เราจะได้เงินคืนนะครับเร็วที่สุดนะครับ ยิ่งเป็นการนะครับโอนผ่านแอปธนาคารนะครับตัวนี้ยิ่งจะได้ผลเร็วนะครับสิ่งนี้แหละที่เราจะนำมาเสนอวันนี้นะครับ สำหรับเป็นการโอนเงินผิดบัญชีหรือว่า โอนเงินให้กับแก๊งมิจฉาชีพนะครับเราสามารถ ได้คืนอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อเราทราบว่านะครับเราโอนเงินให้มิจฉาชีพหรือโอนผิดบัญชีนะครับท่านผู้ชม ผมจะขึ้นตัวอย่างนะครับเป็นสลิปที่เราโอนเงินไปนะครับ ตัวนี้ต้องรีบทันใดนะครับตัวนี้ ขึ้นผมจะขึ้นภาพสลิปบัญชีมานะครับ พอขึ้นมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นเลขอ้างอิงไหมครับ ที่เราวงสี่เหลี่ยมไว้นะครับ ตัวนี้เรารีบโทรแจ้งธนาคารนะครับ ธนาคารที่เราโอนเงินไปนั่นเองหรือธนาคารเจ้าของบัญชีเรานะครับ โดยแจ้งนะครับอายัดนะครับโดย บอก เลขที่นะครับหรือรหัสอ้างอิงการโอนนะครับหรือ เลขสลิปนั่นเองนะครับเพื่อที่เราจะอายัดเงินที่เราโอนไปนะครับ ฝั่งมิจฉาชีพหรือคนที่รับโอนผิดบัญชีก็จะไม่สามารถเบิกหรือกดเงินตัวนี้ออกมาใช้ได้นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับตัวเลขอ้างอิงของเรานะครับอย่าลืมนะครับรีบโทรหาธนาคารเจ้าของบัญชีของเรานะครับแล้วรีบแจ้ง เลข สลิปของเราให้ธนาคารนะครับรีบอายัดเงินทันทีตัวนี้จะช่วยได้มากที่สุดนะครับท่านผู้ชม หากใครเจอภาวะอย่างนี้นะครับทำตามขั้นตอนนี้ได้เงินคืนอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมถ้าคลิปนี้ประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ